อาจจะมีขั้นตอนหรือกระบวนการในการสอนงาน นะครับ ก็คือหนึ่งคือการเตรียมความพร้อม เราจะต้องเตรียมความพร้อมของตัวเราไม่ว่าเรื่องของการทบทวนงานที่จะสอนนะครับ อาจจะมีการร่าง ขั้นตอนวิธีการเก็บรายละเอียดที่จะถอนว่าจะสอนอย่างไร เตรียมอุปกรณ์เครื่องมือสถานที่เวลาให้พร้อม แล้วก็มีการนัดหมายที่จะสอนนะครับ ไม่ว่าสอนเดี่ยวหรือสอนกลุ่มกับลูกน้องก็ตามในเรื่องของงานที่เราต้องสอนนะครับ แล้วก็จะต้องมีเรื่องของ การสอนนะครับ เมื่อเรานัดหมายกันแล้วพอเจอกันก็ต้องมีการสอนการอธิบายงานต่างๆให้ชัดเจน และก็สาธิตเรื่องสำคัญในการสอนงานคือสาธิต คือการที่ต้องลงให้ทำ ทำให้ดูนะครับ ลงมือทำให้ดูทำให้เป็นตัวอย่างให้เขาเห็นนะครับ อันนี้สำคัญมากเพราะว่าตัวอย่างที่ดีเนี่ยบางทีมันมีค่ามากกว่าคำสอน อันนี้จะเป็นประโยชน์อย่างยิ่ง แล้วก็จะต้องมีการให้เขาลองฝึกปฏิบัติ ให้เขาลองทำจริงครับ สอนสาธิตแล้วให้เขาทำตามที่เราสอนและสาธิต ถ้าเขาทำได้เขาทำถูกต้องนะครับ เราก็จะมีเรื่องของการ ติดตามประเมินผลนะครับ หรือว่าการที่จะมอบหมายเขาไปทำแล้วก็ไปดูว่าเขาทำได้จริง แล้วก็มาดูปัญหาของเขาถ้าไม่ได้ก็มาสอนสาธิตใหม่ นี่คือขั้นตอนหรือลูปของกระบวนการในการพัฒนาคนที่เป็นประโยชน์อย่างยิ่งสำหรับการพัฒนาบุคลากร